ช่างก่ออิฐนะครับก่ออิฐป้ายนะ นี่ช่างนี่ ก่ออิฐป้ายสวยงามนี่นะครับ นี่ก่ออิฐ สวยดีนะครับนี่ฝีมือดี นี่ นี่นะครับแข็งแรงด้วย เริ่มก่อแล้ว ที่ก่อเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยก่อเสร็จแล้ว อันนี้ก่อเสร็จแล้วนะครับ ก่อเสร็จแล้วนี่สวย เดี๋ยวเขาต้องรอฉาบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เขาก่อ ก่อ สวยงาม ก่อสวยงามนะครับช่าง มี ฝากเหล็กด้วยนะแข็งแรงด้วย นี่ฝากเหล็กด้วยนะ ก่อเสร็จแล้วก็ฉาบเนาะ ฉาบ โอเคเลย ครับครับ สวยดีนะครับ นี่นะครับนี่ช่างก่อขึ้นมาถึงนี่แล้วนี่ นี่ ไวนะครับ นี่นะครับนี่สวยงาม
อย่าลืมกดให้กำลังใจกันบ้างนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
นี่นะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะ
ครับ แล้วก็เจ็ดสิบ
จะเสร็จแล้วเนี่ยจะจบแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ก็ฉาบ
นี่เหรียญสามใบครับ